สำนึกผิด อ้อนวอนคนไทยอย่าไล่กลับประเทศ กลับไปก็ไม่รอด ขอให้คนไทยเห็นใจ จะไปก็ไม่รอด จะอยู่ก็ดูไร้ค่า เพราะว่าสร้างเรื่องกันเอาไว้มากมาย แล้วมีใครบ้างล่ะ ที่จะเห็นใจน้ำตาจระเข้สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าเศร้าเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นยังไงบ้างล่ะคะ ตามข่าวที่เราได้เห็นกันไปแล้วนั้นว่าสาวพม่าออกมาว่าให้คนไทยว่าไม่ใช่นายกไม่ต้องมาไล่คอยให้เป็นนายกซะก่อนแล้วค่อยมาไล่ แล้วทีนี้หลายคนที่เห็นข่าวแล้วนั้นก็มีความสำนึกผิดนะคะ อ้อนวอนคนไทยอย่าไล่กลับประเทศ กลัวว่าคนไทยเนี่ยจะไล่เขาทั้งหมดออกจากประเทศไทย แล้วทีนี้ก็มีพม่าหลายคนออกมาอ้อนวอนคนไทยว่าอย่าไล่เขากลับประเทศเลย ถ้ากลับไปก็ไปไม่รอด มิงออนไลน์รออยู่เพื่อจะเอาไปเป็นทหารของประเทศ เพื่อการสู้รบของเขานั่นเอง ทีนี้ก็ถึงข่าวที่ว่าตัวเองทางตันไปไม่รอด จึงต้องออกมาขอความเห็นใจจากคนไทย เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้มีโอกาสอยู่ประเทศไทยต่อไป แต่ความคิดดีๆ หรือว่าความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กับคนประเทศนี้ นั่นก็คือประเทศเมียนมานั่นเองนะคะ แต่พูดแล้วเนี่ยไม่ได้หมดทุกคนนะคะ บอกก่อนว่าไม่ได้พูดเหมารวมหมดทุกคนนะคะ แล้วใครล่ะที่เขาจะเห็นใจในเมื่อมาอยู่บ้านเมืองเขามาสร้างเรื่องกันซะมากมาย มาก่อความวุ่นวายกันจนประเทศเขาอยู่แบบยุ่งเหยิงกันไปหมด ไม่มีใครเคารพกฎหมายทั้งที่กฎหมายมีเอาไว้เพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้นสงบสุขและมีความอยู่ดีกินดีของคนทุกคนที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แต่ทุกคนก็ไม่เคยเกรงกลัว จนกระทั่งตัวเองต้องได้มีความคิดว่าถ้าไปก็ไม่รอดเลยต้องออกมาสำนึกผิดให้คนอื่นเขาเห็นใจ แล้วมีใครกี่คนที่เห็นใจเขาเหล่านี้กันบ้าง เราไปดูภาพเหล่านี้กันก่อนนะคะว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไรและเขาพูดกันอย่างไรบ้าง แล้วเราจะกลับมาคุยกันอีกทีนะคะ
มอเข้าค่ะตมเข้า ค่ะ วิ่งกันแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ยเนาะมาบ่อยเกินตายแล่นไปแล่นไปไปไป เข้ามาแบบนี้ก็ไม่ไหวค่ะ ต่างด้าวอยู่ยาก ตม.เข้าค่ะ ตม.เข้า
ในประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วพวกเขาไม่ต้องการที่จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยนะครับพวกเขาต้องการแค่เรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับพวก การรักษาพยาบาล แล้วก็อยากอยู่แบบถูกกฎหมายเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็อยากมีงานทำอยากมีเงินส่งกลับบ้านแล้วก็อยากอยู่กับคนไทย โดย ไม่มีปัญหากันนะครับไม่มีความขัดแย้งกันนะครับเท่านั้นเองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนะครับ ผมเป็นประชาชนเมียนมาครับ ตอนนี้ ผมเห็นข่าวแล้วก็ผมรู้สึกเสียใจมากเลยครับ เราก็นอนไม่หลับด้วยครับ ผมขอไล่อย่างหนึ่งนะครับ อย่าไล่พม่าเลยนะครับ เพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้นะครับ อยู่ที่พม่าก็น้ำท่วมนะครับแล้วก็มีคนตายก็เยอะเหมือนกันครับ แล้วก็ที่บ้านผมก็ ยิงกันตลอดเลยครับ บางคนก็ ไม่มีบ้านเลยครับ ขอให้ช่วยหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ไม่อยากกลับบ้านครับ ผมอยากอยู่ที่นี่ต่อครับ ผมทำงานแล้วก็ผมมีความสุขครับ พวกเรามาทำงานอยู่ที่นี่ มาทำดีความดีครับ ได้เงินแล้วเราก็ ส่งตังค์ให้พ่อแม่ได้ครับ แต่ถ้าสมมติว่า เราจะกลับพม่าตอนนี้ก็ ชีวิตเราก็ตายอย่างเดียวครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ทำขายอะไรกินก็ไม่ได้เลยครับ อันนี้ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็ สถานการณ์เมียนมาดีขึ้นทุกอย่างปกติแล้วก็ พวกเราต้องกลับบ้านทุกคนนะครับ เข้าใจหน่อยนะครับ ผมขอร้องอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ต้องไล่นะครับเพราะว่าเราอยู่ที่ไทยนะครับ มีทุกอย่างครับ มีพาสปอร์ตมีวีซ่า มี work permit เราไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยครับ อันนี้นะครับ ช่วยหน่อยครับ ถ้าสมมติว่าผมพูดอะไรไปผิดอะไรก็ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมพูดไม่ค่อยได้ช้าครับ ขอบคุณนะครับ
คนไทยไปประท้วงหน้าสถานทูตพม่าเนาะก็เลยอยากมาบอกว่าทำไมหรอทำไมต้องให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเนาะไม่เข้าใจอ่ะถ้า พวกพี่ถ้าอยากเอาผิดคนไหนก็ต้องไปจัดการกับคนนั้นใช่ไหมมันไม่ควรจะเอามารวมทั้งหมดใช่ไหมคนพม่าเขาคนที่ไม่ผิดอ่ะเขาจะเสียใจคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรแล้วอยู่เฉยๆเขาก็มา คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะมาโยงท่อให้เราใช่ไหมคนที่ไม่ผิดเขาเสียใจคนที่ไม่ผิดเขาน้อยใจเขาไม่กล้าออกไปข้างนอกไม่กล้าไปซื้อของ นะคะ มันมีหลายอย่างปัญหามีหลายอย่างนะคะมันต้องแบบแก้ไขแบบว่าแก้ไขแบบ คน มีความฉลาดมากพอไม่ใช่แก้ไขแบบอารมณ์นะคะไม่ใช่แก้ไขแบบอารมณ์ ขอโทษด้วยนะคะขอโทษถ้าพูดผิดไปขอโทษด้วยอยากจะพูดมากแต่พูดแบบว่า พูดไม่ค่อยแบบว่าตรงกับที่เราอยากบอกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพูดภาษาไทยไม่ค่อยกินเพราะว่าเรากินเป็นคนพม่านะคะ ก็เลยอยากมาบอกแค่นี้ก่อนนะเราพูดผิดไปก็ขอโทษด้วย อย่าให้ยกเลิกจริงๆอ่ะอย่าให้ยกเลิกที่ประท้วงอยู่ตอนนี้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะว่าคนพม่าที่จะ คนพม่าทุกคนที่จะออกไปจากประเทศไทยเนี่ยมันยากมากนะสำหรับเรื่องเนี่ยมันไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าจะประเทศเราดีขึ้นเมื่อไหร่ประเทศพม่าจะเจริญขึ้นดีขึ้นเมื่อไหร่เราจะ พวกคนไทยไม่ต้องบอกสักนิดเลยเราจะกลับทีเดียวเลยไม่ต้องมีใครมาบอกว่าให้เรากลับเราจะ มีแต่คนอยากกลับตอนนี้มีแต่คนอยากกลับมากอยากกลับประเทศเราอยากไปอยู่กับประเทศเราสุขสบายใช่ไหมแต่ก็มีความจำเป็นต้องมาอยู่ที่ไทยสักพักหนึ่งขอให้เข้าใจทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอโทษด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ชาวพม่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยตลอดชีวิตทหารพม่าคนนี้ตายเมื่อไหร่พวกเราชาวพม่ากลับสักทีเลยครับขออยู่แป๊บหนึ่งได้ไหมครับพวกเราชาวพม่าไม่ได้ทำอะไรประเทศไทยครับสาบาน
หนูจะมาขอโทษกับเรื่องที่หนูได้โพสต์ลงไปที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ หนูอยากจะมาขอคำให้อภัยกับคนไทยทุกคนนะคะ หนูขอโทษนะคะที่ได้ใช้วาจาหยาบคายออกไป ที่ได้ล่วงเกินชาวไทย ที่ได้ล่วงเกินคนไทยนะคะ แล้วหนูก็อยากจะมาขอให้คนไทยให้อภัยหนู ที่หนูรู้เท่าไม่ถึงการที่ได้พูดจาแบบนั้นออกไป ขอให้คนไทยทุกคนได้เมตตาเข้าใจแล้วยกโทษให้หนูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนให้อภัยหนู ให้หนูได้แก้ตัวนะคะ
เห็นกันแล้วเนาะนะคะว่าเขาคุยอย่างไรและเขาพูดอย่างไรเขาเว้าวอนอ้อนวอนคนไทยกันอย่างไรที่มาตอนนี้รู้สึกว่าจะอ่อนน้อมถ่อมตนกันเหลือเกินแต่ตอนที่ตัวเองกระทำอะไรลงไปนั้นทั้งห้าวทั้งก้าวร้าวระรานคนไทยไม่เคยคิดเลยไม่เคยสำเนียกในตอนนั้นแต่พอภัยมาถึงตัว พอเห็นบทเรียนที่สาวพม่าถูกไล่ออกจากงานไปแล้วนั้น หลายๆคนก็คิดว่าตัวเองคงจะไปไม่รอดเหมือนกัน เลยต้องออกมาเว้าวอนขออภัยจากคนไทยว่า ให้ผู้นำของประเทศนั้นมีอันเป็นไปเสียก่อน ตัวเองก็จะกลับประเทศกัน อันนี้เนี่ยมันเป็นความจริงเหรอ คิดเหรอว่าถ้าเกิดเขาอยู่ประเทศไทยนานแล้วมีที่อยู่ที่กิน มีงานที่มั่นคงมีรายได้ที่ดีกว่าประเทศของเขา แล้วเขาจะกลับประเทศของเขาเองเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้ว่าคนอื่นนะคะเนี่ยตัวแอดมินเองก็อยู่ต่างประเทศ ก็ไม่ได้เคยคิดว่าจะกลับประเทศบ้านเมืองของตัวเอง ทั้งที่ตัวเองมาอยู่นี่นานแล้ว ก็เลยคิดว่าตัวเองอยู่นี่แล้วอยู่ต่างประเทศแล้วตัวเองมีความสุขดีกว่า ก็อยากจะอยู่ที่นี่ แล้วคน พม่าหรือความคิดของเขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ย ตอนที่เขาพูดตอนที่เขาระรานตอนที่เขาด่าคนไทยนั้นน่ะ กลับมีความหยิ่งผยองกลับมีความคิดที่แบบว่าอยากจะเดินอยู่บนกฎหมายของประเทศไทย แต่พอมาวันนี้เป็นอย่างไรล่ะ อ้อนวอนเงางอน ว่าอย่าไล่กลับเลย กลับไปก็คงไม่รอด ก็รู้ตัวดีอยู่ว่าตัวเองอะถึงกลับไปอะก็ไปไม่รอด แต่ทำไม ไม่ทำตัวให้ตัวเองอยู่ในกฎหมายของประเทศไทยทำตัวให้อยู่ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้ลี้ภัย แล้วทุกคนเขาก็ไม่ได้ อยากจะบอกว่าพม่าเป็นคนไม่ดี ไม่มีคนเขาคิดและไม่มีใครเขาทำกัน และไม่มีใครเขาพูด แต่คุณทำตัวของคุณกันเอง คุณรู้ดีกันอยู่ว่าพวกคุณเข้ามาแล้วคุณทำอะไรบ้างในประเทศไทยนะคะ แล้ว เมื่อเขาตอกย้ำหรือว่าเขาจัดระเบียบให้อยู่ในที่ในทาง พวกคุณก็มาว่าให้คนไทย ทั้งที่เรื่องนั้นน่ะมันเกิดมาจากพวกคุณเอง แทนที่คุณจะได้สำนึก อย่าลืมนะว่าประเทศไทยเนี่ยเราสร้างประเทศกันมาเพื่อที่จะให้ลูกหลานไทย อยู่กันอย่างมีความสุข และเขาก็จัดระเบียบมีกฎหมายคุ้มครองให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศกันทุกคน คนไทยไม่เคยละเมิดกฎของประเทศตัวเอง เคารพและอยู่กันอย่างสันติสุขตลอดมา แต่พอพวกคุณเข้ามา คุณก็มาสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับคนไทย แล้วคุณยังจะมาบอกว่า เพราะอะไรทำไม จะถามกลับมาอีกว่าเพราะอะไรทำไม ทั้งที่ก็รู้อยู่ในใจดีว่าเพราะอะไร แล้วความคิดหลายๆอย่างของพวกคุณนั้นเกินกว่าที่ผู้ลี้ภัยเขาทำกันนะคะ อันนี้เนี่ยบอกนะคะว่าประเทศไทยเป็นของคนไทยทุกคนค่ะ แล้วคนไทยก็อยู่ภายใต้กฎหมายไทยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ